สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาไปด้วยนะครับ พี่น้องมาอัปเดต สถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยา สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตอยู่หน้าประตูเขื่อนครับ ประตูเขื่อนนี้กั้นระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและคลอง บ้านกลางนะครับ กั้นเพื่อไม่ให้แม่น้ำเจ้าพระยา ไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนของพี่น้อง ที่อยู่ริมคลองนี้ครับเนี่ยฮะดูระดับน้ำโอ้โห ผมจะให้ดูประตูเขื่อนนะฮะ นี่คือ แผ่นเหล็ก ประตูเขื่อนหรือแผ่นเหล็กกั้นแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ให้ไหล ลงสู่คลองนะครับ พี่น้อง ดูผมจะให้ดูคลองลึกมากเลยนะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้จะเป็นประตูเหล็กกั้น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่คลอง บ้านกลางหรือ คลองนี้จะไปเชื่อมต่อ ที่ถนนติวานนท์นะครับ พี่น้องดูน้ำดำหมดเลยเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายเทนะ นี่ครับ ดู ด้านหน้ากล้องโทรศัพท์ของผมจะเป็น คลอง บ้านกลางครับ คลองนี้จะมี ชาวบ้านหรือบ้านเรือน ตั้งอยู่ ตามริมคลองนะครับพี่น้องดูดีครับ อันนี้จะเป็นประตูเขื่อนครับ จะใช้การสูบน้ำออกนะครับ พี่น้อง ดูดิ น้ำ สูงกว่าไอ้ประมาณเกือบ3 เมตรนะฮะสูงกว่าคลองอ่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมยืนอยู่บนประตูเขื่อนนะ ความสูงอยู่ระดับอยู่ประมาณ5 เมตรฮะ นั่นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ ดู เขาจะ เอาเรือไป ที่ตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะว่าต้องใช้เรือเพราะว่าแถวนี้เขาจะใช้เรือเป็นพาหนะในการ เข้าไปซื้อของ ในตลาดปทุมธานีนะ ต้องใช้เรือ ดู แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ขึ้นสูงมากเลยนะ พายุกำลังจะเข้ามานะครับพี่น้อง พายุกำลังจะเข้ามานะ ตอนนี้เข้าสู่ภาคอีสานเรียบร้อยนะพายุครับ พายุลูกนี้จะรุนแรงมากเลยนะ เพราะว่ากรมอุตุเตือนมาว่าพายุลูกนี้รุนแรงมากเลยนะ บรรยากาศธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วิถีชีวิต ของ คนกับน้ำครับ ต้องอยู่คู่กันไปต้อง ทำการ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะฮะดูฮะ ดูชาวบ้าน แต่ชาวบ้านคนนี้ผมรู้จักนะครับ เขาจะ ไป ตัวจังหวัดปทุมธานี ถ้าเดินจากตรงจุดที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับอยู่ประมาณ5 กิโลไม่ถึง5 กิโลนะ ถ้าเราเดินทางด้วยเรือนะประมาณ3 กิโลก็ถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตรงนี้ประตูเขื่อนนะดูเขาสูบน้ำไหลออกมานะ ไหล ออกจากคลองเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะ ถ้าไม่มีประตูเขื่อนตรงนี้นะฮะทุกปีทุกปี วัดศาลเจ้าจะโดนน้ำท่วมนะ เมื่อก่อนฮะย้อนหลังไปอยู่ประมาณ15 ปีนะฮะ เพราะว่าผมมาขาย ขนมอยู่วัดศาลเจ้าหรือตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้านี้ น้ำจะท่วมทุกปีทุกปีนะฮะมาช่วงหลังก็โอเคไม่ได้ท่วมแล้วครับ เพราะว่าใช้ประตูเขื่อนนี้ที่ สร้างขึ้นมาเกือบ2 ปีเต็มๆนะถึงจะเสร็จนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย